ตอนนี้เราขอไปบอกว่าเราหิวก่อนนะ
เออ เป็นควยเหรอ ประกาศประกาศโตชิเป็นบ้า สงสัยเนาะทำไมถึงตัวละครไม่เหมือนเดิมแล้วก็บ้านไม่เหมือนเดิมก็คือ แม่ลบเกมแล้วมันก็กลายเป็นควายควายอะไรก็ไม่รู้นะ เรามารับ เงินสองร้อยกัน เพราะตอนนี้มันหายหมดแล้ว อืม เราไปหาเงินเก็บไว้บ้านก่อนนะ ว่า เฮ้ยฉันเจอของขวัญของขวัญไปไหนของขวัญของขวัญ เออเธอฉันเจอของขวัญนะมันลอยอยู่ตรงนู้น ฉันเจอของขวัญนะทำไงอ่ะ
อืมยังไม่เห็นเห็นเลย
ก็เธอเพิ่งเล่นไงเธอต้องวาร์ปก่อน เราต้องทำยังไงดี ทำยังไงถึงจะได้ อ๋อเราต้องไปซื้ออันนั้นแต่มันตั้งห้าสิบบาท ไม่ซื้อดีกว่า แล้วขอถามไอ้นี่คืออะไร ลองเข้าไปดูกัน
ไปร้านตัดผมไง
เออใครๆก็รู้แต่มันตัดผมยังไง เก้าอี้อะไรเหรอคะ ลองนั่งดูสิ
เธอต้องกดรูปกรรไกรก่อน
อืม
ไม่ใช่กดรูปกรรไกรตนหัวคนยนต์นี่
เนี่ย
ก็รอ
กดแล้ว จบแล้วไงอ่ะ
ขอแจ้งนะ
แล้วไงต่อ
กด อัศนผมไหนดีครับ
ขออัปเกรดผมเป็น
เธอต้องใช้เหรียญนะแล้วก็ต้องโดด
ไม่ดีกว่าสระผมดีกว่า เออเปลี่ยนสีผมเป็นสีเขียวดีไหม อืมไม่ดีกว่า แดงเกินไม่เอา หน้าตาเหรอ หน้าตาใหม่มาเพิ่มอ่ะ งั้นเอาอันนี้ก็ได้ น่ารักดี
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ อันนี้เป็นร้านแต่งหน้ากับร้านตัดผมนะแต่แต่งหน้านะ
โอ
มี
้
มีวิกผมด้วย
เต็มเลย
เอาใส่
แต่งตัวเองก็ได้มั่งไม่ต้องไปซื้ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวฉัน
เออ
ส่งพิซซ่าดีกว่า
ใส่เป็นเด็กเสิร์ฟพิซซ่า ถ้ามี
ฉันก็ทำได
เอามา
้ แบบตีมือก็ได้แล้ว
เธอเธอจะเอาอะไรตรงนี้
ไม่เจ็บ ก็คือจบ
เออเดี๋ยวเสิร์ฟพิซซ่าไปเสิร์ฟพิซซ่าที่หนึ่งส่วนสามสิ โอเค หาพิซซ่าแล้วก็มาทำร้านพิซซ่า เฮ้ย
ทำไร
ถ้ามีสามอันแล้ว ถ้ามีสามลูก ยุด ยุบดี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  นี่ก็คือของ ปวดหัว พอเธอนานเท่านี้เปล่า ยานิกาเธอเนี่ย เธอ เธอ
โอ้ยอย่ามาพูดฉันกำลังส่งพิซซ่าเดี๋ยวฉันได้เงินน้อย
ตายสิ
โอ
เธอดูโฆษณา
้ ฉัน โอ้ ได้ดูโฆษณา
เธอนานเท่านี้เปล่า
ก็คือจบ จะปิดไว้
พี่บอก
ได้เงิน
เงินเงินเธอมีเป็นล้านหรอล้านบ้าเลยล่ะพัน
โอ้ ฉันจะไม่เก็บเงินซื้ออะไร
เธอ
ทำให้ก็ได้ สงสาร จะมาส่งพิซซ่าอีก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  อย่ามา กวน
เสิร์ฟพิซซ่ากับคนเสิร์ฟพิซซ่า จับกับเมืองนิวยอร์ก
บ๊ายบาย